ใช่ไหมคะ นั่งอยู่นะคะตอนนี้ ฝึกนั่งอยู่นะคะ ใครมา ป้ามาแล้ว ป้ามาแล้วเพิ่งกดไลฟ์เอง
อ้าว อ้าว
เพิ่งกดไลค์ได้1 นาทีเลยนะ ป้ามาแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เบบีนอนกับหมีใช่ไหม
ไปนอนใช่ไหมจะได้ขนของมา
ค่ะ ไป แต่ว่าตอนนี้ยังไม่นอน แต่ว่าตอนนี้น้องยังไม่ง่วงค่ะ น้องยังไม่ง่วงค่ะ ปั๊ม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  ดูจอเหรอเรา ฮะ ดูจอเหรอเราไม่ได้นะ เล่นไปอ่ะน้องเล่นไป นอนกับมามี่ นอนกับมามี่เลย เอาไง อยากนั่งไหม อยากนั่งไหมคะ นะจ้าสวยมาก พี่ๆบอกว่าเบบีสวยมาก ฮะ อะไรนะคะ
เปล่า
ตุ้ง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 
ทิชชู่เช็ดนิดนึง
ช้า ถ้าดูที่ใครทักหาชาเนี่ย ใครทักหานะชาเนี่ย ขาวจังเลยลูกใคร โอ้โว้ยบ้วนหรือออกนมมาเนี่ย ทำไมอ่ะ นั่งก่อนเลย นั่งก่อนเลยค่ะ ห้ามนอนค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่งหม่ำหม่ำ อุ้ย น่ารักที่สุดค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ คุณมุก แหวะน้อง ส่งเสียงหน่อยสิพี่บอกส่งเสียงหน่อยชี้ ส่งเสียงหน่อยชี้อ่ะดุงดุงดุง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  อ่ะดุงดุงดุงอ่ะดุงดุงชอบทำอย่างนี้ อ่ะดึงดึงดึง <laughs> ให้ส่งเสียง เออเออ หมูเด้งไหมเป็นหมูเด้งไหม อ่ะหมูเด้งอุ๊ยหมูเด้งง่วงนอนแล้วนี่นาขยี้ตาแล้วใช่ไหม ขยี้ตาแล้ว น้องนอนยาวแล้วค่ะ น้องนอนไม่เกินทุ่มครึ่ง แทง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  แทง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  แหมเริ่มง่วงแล้ว
นอน
ง่วงแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำยังไงหม่ามีสอนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 หน้าเหมือนแม่เหรอ อยู่กับแม่หน้าเหมือนแม่อยู่กับพ่อหน้าเหมือนพ่อ ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะเจ้าจิ๋ว ง่วงแล้วมา กินจุ๊บจุ๊บ ง่วงก็แต่ก็อยากเล่นอยู่ใช่ปะ อ่ะ เอ๋เอ๋เดี๋ยวเอ๋ ปึ๊บ เอ๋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 แบบนี้เอ๋เอ๋ ไม่เล่นละลูกไม่เล่นละ อ้าว ไม่เล่นแล้วน้องต้องนอนแล้วนี่ นอนแล้วลูก มามามา มามีกล่อม มามีกล่อมนอน อ้าว นี่ โอเอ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  โอเคโอเคโอเคตึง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  โอ้ตึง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 
นอนลูกนอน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  ไม่ไหวแล้วง่วง
อย่ากรีดลูกไม่กรีดโชว์พี่ๆค่ะ
มันมีรูออกมาแล้วก็มีรู
ไม่กรีดโชว์พี่ๆค่ะ
แอร์เย็นไม่แอร์เย็นเยือก
มองไฟอะ มองไฟ วายเบบี มันหลุดแล้วตกแล้วกินไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ค่ะเอาใหม่แป๊บเดียวค่ะ เอาจุ๊บใหม่นะคะ อ่ะนั่งเล่นก่อน นั่งเล่นนั่งเล่น อ่ะนี่อ่ะ จุ๊บหล่นอ่ะป้า
ไม่ไหวแล้วง่วงแล้วค่ะ
ง่วงแล้ว
เต็มที่แล้ว ชาลูกชา
ทำไมต้องกรี๊ดอ่ะลูก
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็นๆค่ะ แล้วมันมีกล่อมนอนแล้ว ปิดไฟนะปิดไฟนะ โอเค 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 เบบี
นอนลูกนอนนอนนอน ปิดไฟปิดเลยปิดตรงไหนอะ
ปิดเลยป่ะ ปิดเอาอันซ้ายหมุนปิด มันมีหลายไฟถ้าอันนั้นปิดหมดปิดด้านซ้าย หมุนหมุน โอเค ประมาณนี้ได้ไหม ได้ไหม
ไม่มีผสมนอนนอน โอเค
ไม่ดึงค่ะ เดี๋ยวหล่นไม่เอาแบบนี้ ไม่ดึงแล้วน้องง่วง แน่ ไปแล้วขอตัวไปเลี้ยงลูกก่อนเถอะ เดี๋ยวนะ ทำไมเบบีร้องล่ะไม่ร้องสิลูกหมามี ไม่ดูจอแล้วอยากจะเล่นอยู่แต่ก็อยากจะนอน ใช่ไหม อยากจะเล่นอยู่แต่ก็อยากจะนอน แล้วดึงหัวแม่เนี่ย ดูพี่ๆเหรอ ต้องจุ๊บนมหม่ามี้ แล้วมันออกจอไม่ได้ โอ๊ย อยากดูคอมเมนต์เหรอ ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาไลฟ์กับน้องเนยนะ น้องเนย มงกุฎเพชรนะทุกคนเข้ามา support ในไลฟ์ได้นะคะ ประมาณ 2 ทุ่ม ประมาณ 2 ทุ่ม จะเอ๋พี่ๆเหรอคะ จะเอ๋พี่ๆเหรอ จะเอ๋พี่ๆ จะเอ๋เหรอคะ เงียบแล้ว คอจะหักบัดนี้ โอ้โห ดึงออกเอง โอ้โหโอ้โหโอ้ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆหมามีอยู่นี่ค่ะ แต่เมื่อกี้น้องกินนมไปแล้วนี่ใช่ไหม น้องกินนมไปแล้ว น้องก็ไม่ร้องแล้ว น้องก็ง่วงก็นอนเอง แค่หลับตาค่ะ อยากอ่านคอมเมนต์มั้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเบบี เบบี ลูก โอ้โห โอเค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  ต้องไปแล้วพี่ๆเพราะว่า ต้องให้กินเต้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ